ด้วยคอยพี่คอยกกตูมนะครับอีกหนึ่งร้อยล้านบาทอาสา
สาธ
ธุนะครับสร้างโบสถ์นะครับสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะครับเป็นบุญ
ุ
ที่ยิ่งใหญ่นะครับ ป้ากล้องบ้านกกตูมอีกหนึ่งร้อยล้านบาทอาสาธุนะครับ ร้านสวยสตูดิโอจังหวัดมุกดาหารอีกหนึ่งร้อยล้านบาทอาสาธุนะครับ
แม่คิม
แม่กิม
แม่คิม
แม่กิมบ้านกกตูมอีกหนึ่งร้อยล้านบาทอาสาธุนะครับ โอ้นางลำสงสัยเงินค่าลำเนี่ยผมเสียเอามาทำบุญไปได้นี่นะ ปากกั้งอีกหนึ่งร้อยล้านบาทอาสา ธุ เพชรสมรทีวีอีกยี่สิบล้านบาทอาสา ธุนะครับ ป้าแดงบ้านกกตูม อีกหนึ่งร้อยล้านบาทอาสาธุนะครับ น้องอภิญญาบ้านป่าไม้พัฒนานะครับอีกหนึ่งร้อยล้านบาทอาสาธุวันที่สามสิบเอ็ดเจอุกันนะลูกเด้อ
สาธ จ้า
เจอกันนะครับ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับที่บ้านป่าไม้พัฒนานะครับถ้าสายบุญท่านใดที่จะไปร่วมนะครับอนุโมทนาบุญนะครับทอดกฐินนะครับ
จ้าพี่พร
ป้าไก่บ้านกกตูมอีกหนึ่งร้อยล้านบาทอาสาธุนะครับ หมดหมดยังครับ
ยังค่ะ
ฮะ ครับ เอาเจ๊ใบนะครับเจ๊ใบอีกหนึ่งร้อยล้านบาทอาสา ธุ เมื่อกี้ทำไปแล้วไง
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะทำบุญด้วยกัน
อ่ะ สรุปแล้วเรามีกี่อย่างเนี่ย ทั้งลุงพลป้าแตนทั้งทีพีสกิน เอาเอาไว้วัดอื่นมั่งลูกเอาไว้วัดอื่นมั่ง
ไปทางหรือไปทางคุณบอก ทางคุณก็ได้เหรอ
อ่ะแม่ผู้ใหญ่นะครับแม่ผู้ใหญ่ลิขิตเงินนะเชื้อคนแข็งนะครับอีกหนึ่งร้อยล้านบาทอาสา
เชื้อคนแก่
ธุ บอกผู้ใหญ่ยังครับนี่มาทำบุญนี่ อ่าทีพีสกินอีกแล้ว
ได้ค่ะพี่ลาวันได้
อ้าวทีพีสกินของบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์นะครับของลุงพลป้าแตนอีกหนึ่งพันล้านบาทอาสาธุนะครับ ครูไรนะครับสองร้อยล้านบาทอาสาธุนะครับ อันนี้ของป้ากินะครับเจ้าของกาแฟกกอกเนาะคุณแม่ของคุณกิกาแฟกกอกอีกหนึ่งร้อยล้านบาทอาสาธุนะครับ มาอีกมาอีกมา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  พิลาวันชาแนลอีกเก้าล้านบาทอาสาธุนะครับ แม่ดาโกกอกอีก เท่าไหร่เนาะบัดนี้คือว่านับค่อยๆเนี่ย เห็นว่าข่อยกิ่งเลขก็จะให้ข่อยอ่านหลายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอีกป้าดาโกกอกอีกสิบเก้าล้านบาทสาธุนะครับ อาลุงจิมควักอีกแล้วลุงจิม
นะคะ
อ่ะเสียแดงนะครับเสียแดงเจ้าของกิจการนะครับอยู่กับพอลลี่นะครับบ้านกกอกอีกหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุนะครับ อ่ะเริ่มควักอีกแล้วเริ่มควักอีกแล้ว อ่ะโอ้ควักแล้วพอหมวดก็ควักโจ้โจ้เมื่อไหร่จะควักโจ้โจ้ยกจอก มา โอ้สตอรี่อีกสิบห้าล้านบาทสาธุ นะทำบุญสิบห้าล้านนะครับได้คืนไปอีกร้อยห้าสิบล้านบาทเลยนะครับ มีไหมครับ มีไหมครับป้าหนิงป้าหนิงไม่เอาสร้อยคอไม่เอา ไม่เอา สร้อยคอไม่เอานะไม่ต้องถวาย อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาดูยอดรวมทั้งหมดนะครับ ทั้ง ที่เป็นยอดโอนนะครับผ่านเข้ามาในบัญชีนะครับของวัดบ้านกกตูมนะครับ หมายเลขบัญชีนะครับสี่สองศูนย์นะครับสี่สองศูนย์ ศูนย์แปดหก ห้าเจ็ดห้าศูนย์นะครับ
ก็กำลัง ต่อยอดอยู่นะคะยังไม่เสร็จนะคะ
เป็นบัญชีวัดของบ้านกกตูมนะครับท่านจะ ทำพื้น พระอุโบสถรอบพระอุโบสถนะครับก็ถ้า ปัจจัยเหลือท่านก็จะยกช่อฟ้าด้วยเนาะ
นะคะตอนนี้นะคะอยู่กี่ท่านนะคะคุณพี่ที่ขอบคุณค่ะ
ตามที่ เราได้แจ้ง เอฟ ซี นะครับทั่วโลกว่าจะ ถ้าโบสถ์เสร็จเมื่อไหร่นะครับเราก็จะฉลองโบสถ์ด้วยกันนะครับก็คงต้องใช้ปัจจัยอีกจำนวนหนึ่งนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพระครูนะครับเจ้าอาวาสนะครับที่ท่านจะ มี ภารกิจที่ต้องทำนะครับอะไรบ้างนะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับความเคลื่อนไหวของวัดป่ากกตูมนะครับผ่านช่อง พ่อมาต่อย Channel นะครับแล้วก็ช่อง ช่างพงไอเดีย Channel โอ้ยเกิดเอินยากขึ้นพ่อก็ได้นะจักอย่างนั้นก็ไอดงไอเดีย นะ นะ เอฟ ซี ท่านใดที่ติดตามเวลาขึ้นไลฟ์สดก็สามารถสอบถามได้ในความเคลื่อนไหวนะครับที่ทางวัดนะครับ
ขอบคุณค่ะครัวบ้านบ้านสาธุสาธุ
อันนี้ยอดโอนใช่ไหมครับ นะครับแจ้งให้ เอฟ ซี นะครับสายบุญทั่วโลกนะครับที่
ฟังนะคะแจ้งนะคะฟังนะคะว่า
ร่วมนะครับอนุโมทนาบุญกฐินครั้งนี้นะครับ เป็นจำนวนเงินนะครับที่ผ่านโอนผ่านในบัญชีนะครับเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสน เก้าหมื่น สี่พัน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดล้านบาทสาธุนะครับนี่คือจำนวนเงินนะครับที่ผ่านเข้าบัญชีนะครับช่วงบ่ายสามเมื่อวานนะครับแจ้งยอดโอนล่าสุดช่วงบ่ายสามเมื่อวานนะครับ
So many.
นะครับ
A lot.
อาพี่นุชนะครับผ่านต้นอ้อรัตนาดาเราอีกสาม
About one hundred thousand
ร้อยล้านบาทสา
and ninety thousand.
ธุนะครับ
Let's say it's around Two hundred thousand baht.
อันนี้คือยอดนะครับยอดที่โอนเมื่อวานนะครับช่วงบ่ายสาม
โอนเมื่อวาน
นะครับทางผู้นำชุมชนนะครับแล้วก็กรรมการวัดได้นำบัญชีนะครับไปอัพนะครับ ให้เห็นจำนวนยอดเงินนะครับตามที่เราได้ สัญญากันนะครับว่าเราจะมีการ
เมื่อวานนะคะหนึ่งแสนเก้าหมื่น
แจ้งยอดนะครับ หลังจากที่มีการโอนนะครับร่วมทำบุญนะครับกฐิน ร่วมกันที่วัดบ้านกกตูมนะครับ อันนี้เป็นจำนวนเงินช่วงบ่ายสามของเมื่อวานนะครับถ้าเอฟ
ช่วงบ่ายสามของเมื่อวานนะคะ
ซี ที่ต่อยอดช่วงหลังจากบ่ายสามมาของเมื่อวานถึงช่วงโมงนี้นะครับ ก็ ให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการวัดนะครับที่จะตรวจสอบต่อไปนะครับเพราะเราก็ร่วมกันถวายด้วยกันวันนี้นะครับ อ๋อครับครับครับ
อ๋อสอง
ชัดไหมครับ
หนึ่งแสนเก้าหมื่น
หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย
อ่าต่อยอดกฐิน อ่าต่อยอดกฐินอีกเหรอ ของใครไทยบ้านนอกเด้ออีกแล้วต่อยอดกฐินอีกเก้าล้านบาทนะครับสาธุนะครับ
สาธุ ยังไม่ได้รวมทั้งหมดนะคะ ต้นยังไม่ได้นับนะคะ
เดี๋ยวขอ เช็ค ยอดที่เป็นต้นกฐินนะครับและก็จำนวนของชาวบ้านนะครับกกตูมบ้านเกษตรสมบูรณ์หมู่สิบสี่กกตูมหมู่หนึ่ง แล้วก็บ้านก้านเหลืองดงนะครับหมู่หนึ่งหมู่สี่หมู่ห้าถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับขออภัยนะครับถ้าอ่านผิดนะครับสามหมู่บ้านนะครับร่วม ถวายต้นกันกฐินร่วมกันนะครับ
กำลังต่อยอดต้นกฐินนะคะ
เดี๋ยวเรามารอลุ้นนะครับว่า ยอด
รอลุ้นนะคะว่ายอดจะทะลุเท่าไหร่
จะทะลุหกหลัก หรือไม่นะครับ นะครับผมเชื่อว่าน่าจะทะลุ นะ ฮะ อ๋อ อ๋อมีมีสี่สิบหกสตางค์ด้วยนะครับมีจุดด้วยนะครับ